บทที่ หนึ่ง สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัล สาระการเรียนรู้ หนึ่ง ความหมายสื่อสังคมออนไลน์ สอง ประเภทของสื่อสังคมออนไลน์ สาม วัตถุประสงค์ของสื่อสังคมออนไลน์ สี่ ประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ ห้า ข้อจำกัดสื่อสังคมออนไลน์ หก ความหมายของธุรกิจดิจิทัล เจ็ด การเปรียบเทียบธุรกิจดั้งเดิมกับธุรกิจดิจิทัล แปด ลักษณะของธุรกิจดิจิทัล เก้า สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง ความหมายสื่อสังคมออนไลน์ คือสื่อที่ผู้ส่งสารมีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งอยู่ในรูปแบบต่างๆไปยังผู้รับสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยสามารถโต้ตอบกันระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับหรือผู้รับสารด้วยกัน สอง ประเภทของสื่อสังคมออนไลน์ สองจุดหนึ่ง บล็อกคือประเภทของระบบการจัดการเนื้อหาที่อำนวยความสะดวกให้ผู้เขียนบล็อกเผยแพร่และแบ่งปันบทความของตนเองโดยบทความที่โพสต์ลงบล็อกเผยแพร่และแบ่งปันบทความของตนเองจะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผู้เขียนบล็อก สองจุดสอง เครือข่ายสังคมออนไลน์ คือเว็บไซต์ที่สามารถติดต่อสื่อสารทางออนไลน์กับผู้อื่นทั้งที่รู้จักมาก่อนหรือรู้จักภายหลังซึ่งเว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์แต่ละแห่งมีคุณลักษณะแตกต่างกันออกไปแต่ละส่วนประกอบหลักที่มีเหมือนกันคือโปรไฟล์การเชื่อมต่อการส่งข้อความเป็นต้น สองจุดสาม ไมโครบล็อก เป็นไมโครบล็อกที่จำกัดการโพสต์แต่ละครั้งพิมพ์ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรในปัจจุบัน ทวิตเตอร์ เป็นที่นิยมในการใช้งานของผู้คนเพราะใช้งานง่ายและใช้เวลาไม่มากนักรวมทั้งเป็นที่นิยมขององค์กรต่างๆที่ใช้การแจ้งกิจกรรมต่างๆและความเคลื่อนไหวของธุรกิจ สองจุดสี่ การแบ่งปันสื่อทางออนไลน์ เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการแบ่งปันสื่อทางออนไลน์เป็นเว็บไซต์ที่ให้ผู้ใช้สามารถทำการอัปโหลดไฟล์สื่อผสมขึ้นสู่เว็บไซต์เพื่อแบ่งปันข้อมูลแก่ผู้ใช้ทั่วไป สองจุดห้า Photo Sharing เป็นเว็บไซต์ที่เน้นให้บริการฝากรูปภาพโดยผู้ใช้บริการสามารถอัปโหลดและดาวน์โหลดรูปภาพเพื่อนำมาใช้งานได้ที่สำคัญนอกจากผู้ใช้บริการจะมีโอกาสแบ่งปันรูปภาพแล้วยังสามารถใช้เป็นพื้นที่เพื่อเสนอขายภาพที่ตนเองนำเข้าไปฝากได้อีกด้วย สองจุดหก Wikipedia เป็นเว็บไซต์ที่มีลักษณะเป็นแหล่งข้อมูลหรือความรู้ซึ่งผู้เขียนส่วนใหญ่อาจจะเป็นนักวิชาการนักวิชาชีพหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่างๆทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม สองจุดเจ็ด Virtual Worlds เป็นการสร้างโลกจินตนาการโดยจำลองส่วนหนึ่งของชีวิตลงไปจัดเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่บรรดาผู้ท่องโลกไซเบอร์ใช้เพื่อสื่อสารระหว่างกันบนอินเทอร์เน็ตในลักษณะโลกเสมือนจริงซึ่งผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการอาจเป็นบริษัทหรือองค์กรด้านธุรกิจด้านการศึกษารวมถึงองค์กรด้านสื่อเป็นต้น สองจุดแปด Crowd Sourcing เป็นหลักการขอความร่วมมือจากบุคคลในเครือข่ายสังคมออนไลน์โดยสามารถจัดทำในรูปแบบของเว็บไซต์ที่มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อค้นหาคำตอบและวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งทางธุรกิจการศึกษารวมทั้งการสื่อสาร สองจุดเก้า Discuss Review Opinion เป็นการบันทึกเสียงและรูปภาพแล้วนำเนื้อหานั้นๆมาเก็บไว้ในหน้าเว็บเพจเพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่สนใจซึ่งพวกเขาสามารถดาวน์โหลดและนำไปใช้งานได้ สาม วัตถุประสงค์ของสื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง การเผยแพร่ตัวตน สอง เผยแพร่ผลงาน สาม ความสนใจตรงกัน สี่ โลกเสมือน สี่ ประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง ใช้ในการดำเนินธุรกิจที่ทันได้ สอง แลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ สาม เป็นคลังความรู้ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่าย ห้า ใช้เป็นสื่อโฆษณา หก ช่วยสร้างผลงานและรายได้ เจ็ด ช่วยผ่อนคลาย ห้า ข้อจำกัดของสื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเกินไป สอง เสี่ยงโดนหลอกลวง สาม เสี่ยงถูกโดนละเมิดลิขสิทธิ์ สี่ ตรวจสอบได้ยาก ห้า เสียสายตา หก หมกมุ่นทำให้เสียอนาคต หก ความหมายของธุรกิจดิจิทัล ธุรกิจที่มุ่งดำเนินการบนระบบดิจิทัลที่มีทรัพยากรทางกายภาพน้อยแต่มุ่งเน้นที่ความสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการในรูปแบบบนแพลตฟอร์มที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าและสามารถดึงดูดลูกค้าและผู้ให้บริการเข้ามาได้มาก เจ็ด การเปรียบเทียบธุรกิจดั้งเดิมกับธุรกิจดิจิทัล Traditional Trade คือการตลาดที่ไม่มีความเกี่ยวข้องโลกออนไลน์อย่างสิ้นเชิงซึ่งเราเรียกการตลาดแบบนี้ว่าการตลาดแบบออฟไลน์ Digital Marketing จะใช้แพลตฟอร์มตามโลกออนไลน์เป็นหลักในการที่ทำให้บุคคลทั่วไปหรือกลุ่มเป้าหมายเห็นแบรนด์รู้จักธุรกิจของคุณยกตัวอย่างเช่นการยิง ad บน Google หรือการโฆษณาสินค้าบน TikTok เป็นต้น แปด ลักษณะของธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง มีการใช้พยากรณ์ทางกายภาพธนาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์และทรัพยากรมนุษย์ในจำนวนที่น้อยลง สอง เน้นความสร้างสรรค์ในการคิดรูปแบบของธุรกิจ สาม ใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัย เก้า สื่อสังคมออนไลน์กับธุรกิจดิจิทัล Facebook เปรียบเสมือนตลาดนัดออนไลน์ย่อมๆขายได้ทุกอย่างที่ไม่ผิดกฎของ Facebook ไม่จำเป็นต้องสร้างหน้าร้านหรือสร้างแบรนด์ขั้นตอนการลงสินค้าก็สะดวกรวดเร็วไม่ซับซ้อนเพียงลงสินค้าที่เราต้องการขายถ่ายภาพให้ชัดเจนใส่รายละเอียดและหมวดหมู่สินค้าให้เรียบร้อย Instagram เป็นโปรแกรมที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสังคมของคนในโลกออนไลน์ที่ทำให้สามารถรู้จักตัวตนของกันและกันผ่านรูปภาพและข้อความสั้นๆสามารถเรียนรู้กันได้มากขึ้นจากการกดติดตาม YouTube เป็นเว็บไซต์คลังคลิปวิดีโอที่มีจำนวนมากกว่าล้านคลิปจากผู้ใช้งานที่อัปโหลดทั่วโลกภายใต้การให้บริการฟรี และมีหลากหลายหมวดหมวดให้เลือกชม เช่นสารคดีกีฬาภาพยนตร์การ์ตูนรายการทีวีวิดีโอเพลงเป็นต้น จึงเป็นที่นิยมของคนทุกเพศทุกวัย ทวิตเตอร์ เป็นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวกไมโครบล็อก โดยผู้ใช้สามารถส่งข้อความยาวไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ ตัวอักษร สามารถสวมบทบาทเป็นสื่อมวลชนได้รายงานข่าวสารหรือเหตุการณ์ที่พบเจอมาในแต่ละวันได้ ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ใช้ในการติดต่อพูดคุยสื่อสารกับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งใช้อินเทอร์เน็ตในการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ซึ่ง ไลน์ สามารถใช้แชทหรือใช้โทรหาผู้อื่นได้